คืนกระซิบตอนที่ 12 นี้ ขอนำเรื่องเล่าจากจังหวัดสุพรรณบุรี มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันบ้างนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องเล่าที่ชาวบ้านในพื้นที่ บอกเล่าให้ฟังกันนะคะ ก่อนจะไปฟังคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ผีตีนกลับแห่งดงกระเชา คุณเคยขับรถผ่านถนนเปลี่ยวในยามค่ำคืนไหมคะ ถนนที่เงียบ จนได้ยินเสียงลมพัดหญ้า เสียงจักจั่นร้อง แล้วจู่ๆก็เหมือนมีใครบางคน เดินตามรถของคุณอยู่ วันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังตำนาน ผีตีนกลับ แห่งหมู่บ้านดงกระเชา จังหวัดสุพรรณบุรี เรื่องเล่าที่คนแถวนั้นยังคงขนลุกทุกครั้งที่เอ่ยถึง หมู่บ้านดงกระเชา อำเภอศรีประจัน ถนนสายเล็กๆ ตัดผ่านทุ่งนา มีต้นไม้ขึ้นรกสองข้างทาง เป็นทางที่ชาวบ้านใช้เดินทางไปตลาดในตอนเช้า แต่ในตอนกลางคืน แทบไม่มีใครกล้าผ่าน
เรื่องเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน เคยมีเหตุการณ์คนตายแถวนี้อย่างลึกลับ บางคนว่าโดนผีหลอก บางคนว่าถูกรถชน แต่ทุกครั้งจะพบรอยเท้าประหลาดอยู่ใกล้ๆที่เกิดเหตุ
คุณเดชา นามสมมุติ คนขับรถส่งของในสุพรรณบุรี วันหนึ่ง ต้องขับผ่านถนนดงกระเชา ตอนเกือบเที่ยงคืน เขาคิดว่าไม่น่ามีปัญหา เพราะขับเส้นนี้มาหลายครั้งแล้ว แต่คืนนั้น อากาศเงียบผิดปกติ ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า
ระหว่างที่ขับเขามองกระจกหลัง เห็นเหมือนมีคนเดินอยู่ริมถนน ตอนแรกคิดว่าเป็นชาวบ้าน แต่พอรถเคลื่อนออกไปคนคนนั้นกลับวิ่งตามอย่างรวดเร็ว คุณเดชาคิดว่าเขาคงตาฝาด จึงเร่งเครื่อง แต่เสียงฝีเท้าเหมือนยิ่งดังขึ้นมาใกล้ๆ
เขากลั้นใจหันไปมองกระจกหลัง เห็นร่างหนึ่งวิ่งตามอยู่จริง ร่างผอมสูง ผมยาวรุงรัง ใบหน้ามืดดำ แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกสุดขีดคือ เท้าของมันหันกลับด้าน ผีตีนกลับวิ่งเข้ามาใกล้รถ จนเห็นชัดว่ามันยิ้มกว้าง แววตาว่างเปล่า คุณเดชาเล่าว่า เขากดเหยียบคันเร่งสุดแรง แต่รถกลับเหมือนหนักขึ้น เขาขับไม่ออก เสียงฝีเท้าดังก้องรอบรถ เหมือนมีหลายตัววิ่งล้อมไว้ เขาพยายามไม่หันไปมอง แต่ทนไม่ไหว เหลือบไปเห็นข้างกระจก เงาดำยืนกลับหัวกลับหาง ร่างกายบิดเบี้ยวอยู่ข้างทาง จู่ๆเครื่องรถก็ดับ ถนนมืดสนิท เขาต้องจอดนิ่ง ๆ อยู่กลางทาง
คุณเดชาเขาบอกว่าเขารีบหยิบพระที่ห้อยคอขึ้นมาจับ แล้วพึมพำบทสวด แต่ก็ยังได้ยินเสียงฝีเท้านั้นอยู่บ้าง แต่มันก็เหมือนจะเริ่มเลือนลางจนแทบไม่ได้ยิน เขาใช้เวลานั่งพึมพำบทสวดอยู่สักพักใหญ่ๆ แล้วเขาก็ลองสตาร์ทรถของเขาอีกครั้ง เครื่องรถก็ติดขึ้นมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขารีบขับออกมาโดยไม่เหลือบมองกระจกหลังอีกเลย
หลังจากคืนนั้น เขาล้มป่วยไปหลายวัน และเล่าว่า ไม่กล้าผ่านถนนเส้นนั้นในยามค่ำคืนอีก ชาวบ้านยังย้ำกันว่า ใครขับผ่านดงกระเชา อย่าหยุดรถ อย่าลงไปเดินเด็ดขาด เพราะคุณอาจจะได้เจอ ผีตีนกลับ
บางครั้งตำนานพื้นบ้านอาจจะเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่สำหรับคนที่เจอกับตัว พวกเขาบอกว่า เสียงฝีเท้าที่วิ่งตามยังคงดังก้องอยู่ในหู ทุกครั้งที่ผ่านถนนเส้นนั้น
ก็จบไปแล้วนะคะ กับตำนานผีตีนกลับ ที่เป็นเรื่องเล่ากันมาอย่างยาวนาน หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ เป็นเรื่องเล่าที่ไม่ได้มีความยาวมาก เน้นความกระชับ แอดอยากให้ทุกคนได้ฟังจนจบนะคะสำหรับคืนนี้ นอนหลับฝันดีนะคะ